สวัสดีครับ ภัทรฟาร์ม channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการทำคลอดไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำการเพาะฟักแบบอบไข่ไว้ในกล่องนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ 5 วันถึง 7 วัน น้องๆก็จะเริ่มฟักเป็นตัวแบบนี้นะครับในกล่อง นะฮะ เดี๋ยวเราก็ มันจะมีไข่บางรังนะครับที่ น้องๆเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับ เห็นไหมฮะที่เป็นสีดำๆนะครับ น้องๆเริ่มเป็นตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ฟักออกมาจากเปลือกไข่นะครับ นะฮะที่เป็นแบบดำๆนี้เราสามารถที่จะ ช่วยน้องๆทำคลอดได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ให้น้องๆคลอดเองนะครับ เราสามารถทำคลอดได้เลย นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ รังที่เริ่มเป็นสีดำๆนะครับ คืออันนี้คือ น้องๆเขาเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับ แต่ว่ายังออกมาจากเปลือกไข่ไม่ได้นะครับ อันนี้คือ เป็นตัวสมบูรณ์แล้ว เราสามารถที่จะทำคลอดได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูการทำคลอดให้ ลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ว่าทำยังไงครับ โอเคครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ที่ตักปลานะครับ 1 อัน แล้วก็ขันน้ำใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ พอเจาะนะฮะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาที่ตักปลาวางไว้ในขันน้ำนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็นำไข่หอยที่เริ่มมีสีดำๆแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำคลอดได้แล้ว แล้วก็เอามาบี้นะครับ บี้ในที่ตักปลาที่มีน้ำ ในขันนะครับ ค่อยๆบี้นะครับ บี้เบาๆ ไม่ต้องบี้แรงนะครับ บี้เบาๆ ลูกเขาจะหลุดออก จากเปลือกไข่นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยบี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นการทำคลอดช่วย น้องๆหอยเชอรี่สีทองของเรานะครับ ไม่ต้องรอให้เขา คลอดเองนะครับ เราสามารถทำคลอดได้เลย เพราะว่าน้องๆเริ่มมีสีดำคือเป็นตัวที่สมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะฟักแล้วนะครับ เพียงแต่ ยังออกมาจากเปลือกไข่ไม่ได้นะครับ เนี่ยทำลักษณะนี้นะฮะ บี้ให้หลุดออกจากเปลือกไข่นะครับ นะฮะในที่ตักปลาในน้ำนะครับ ครับ ส่วนน้องๆที่เหลือที่ฟักแล้วในกล่องนะครับ แล้วก็น้ำเทใส่ในกล่องได้เลยนะฮะ แล้วก็ นำน้องๆที่อยู่ในกล่อง เทลงในที่ตักปลา นะที่วางอยู่บนขันตักน้ำนะครับ เทลงไปด้วยกันเลยนะครับ เทลงไปเพื่อที่ เราจะล้างเมือกนะครับ มันจะมีเมือกอยู่ แล้วก็อาจจะมีเลือด เนี่ยมีน้ำเลือด ปะปนอยู่กับ ลูกหอยนะฮะ นะซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปลงในบ่ออนุบาลเลย มันอาจจะเกิดน้ำเน่าเสียได้นะครับทำให้ลูกหอยตายนะครับ เราต้องมาทำการล้างออกก่อนนะครับ ล้างในน้ำออกก่อน นี่นะครับ แล้วก็นำมาล้างนะฮะ ล้างออกนิดนึงนะครับ พอล้างเสร็จแล้วก็เอาไปวางในบ่ออนุบาลได้เลยนะฮะที่เราเตรียมไว้ สำหรับฟาร์มที่ทำบ่ออนุบาลจะใช้เป็นกะละมังนะครับหรือภาชนะพลาสติกต่างๆทำเป็นบ่ออนุบาลใส่น้ำประมาณ10 เซนนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับเนื่องจากหอยอนุบาลไม่ต้องการน้ำสูงนะครับ แล้วก็ให้ใส่เฉพาะพืชน้ำนะครับอย่างเช่นผักตบจอกแหนสาหร่ายจอกหูหนู จอกกุหลาบนะฮะสาหร่ายพุงชะโดสาหร่ายหางกระรอกนะฮะ ใส่แต่พืชน้ำอย่างเดียวอนุบาลไว้ 20-30 วันนะครับค่อยย้ายลงบ่อใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ